สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ นาคานำโชครวยทรัพย์ มีแนวทางมานำเสนอครับ ใบตรวจเลี่ยงเบอร์ พิชิตชัยครับ ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ เป็นอีกฉบับใหม่ครับ ฉบับแบบนี้ยังหาซื้อท่านใดครับ มาเบิ่งฉบับแบบของแท้ไปก่อนครับ มาฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเขามีรุด ให้ เอฟ ซี ใส่เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พิชิตชัย ให้เด่นสุดมีหกกับแปดครับ รองมีหนึ่งมีสามมีห้าวิเคราะห์เลขรัฐบาลครับ มีสองสามครับเลขเด่นมีสองกับสามมีสองสาม สองสี่ สองห้า สามสาม สามสี่ สามห้าประชันเลขดังครับ มีหก มีเก้าครับ สามหก สามเจ็ด สามแปด แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าของแท้หนังสือใบตรวจม่วงครับ อาจารย์วรเมธมีหนึ่งครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามสอง สามสี่ สามห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสาม สองสี่ สองห้าอาจารย์วรเมธครับ กับพิชิตชัยครับ สามหาครับ ชนครับ ชนที่สามหาครับ ให้ เอฟ ซี ไปจับใส่เป็นเลขเด่นได้ครับ มาเบิ่งครับ โหรหญิงพลอยแก้วครับ มีหกกับสี่เป็นเลขเด่นครับ ในตารางมีเจ็ด มีหก มีสี่ มีแปดครับ ในวงกลมดวงครับ ชนที่หกครับ กับพิชิตชัยครับ พิชิตชัยให้เด่นหกกับแปดครับ โหรหญิงพลอยแก้วครับ มีสี่กับหกครับ มาเบิ่งอาจารย์แดงครับ อาจารย์แดงแผงฤทธิ์ให้แปดเม็ดเดียวครับ ชนกับพิชิตชัยที่แปดครับ มาเบิ่งโหรหญิงมาลี่ครับ โหรหญิงมาลี่ให้ห้ากับเจ็ดครับ เลขเด็ดโค้งสุดท้าย มีสองกับเก้าครับ เด่นสุดสี่ขาดมีเก้าครับ ส่วนตัวที่ชอบเม็ดเดียวเลยครับเก้าสามครับ มาเบิ่งไทยแบบเรียน แบบเรียนครับ ดวงโชคลาภครับ มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สาม มีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก ห้า มีห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดครับ แจ็คพอตแตก ใบตรวจม่วงครับ เด่นสุดสามครับ เห็นชัดมีสามหาครับ เด่นสุด อาจารย์วรเมธให้เด่นหาครับ มีหกหาครับเจ็ดหาครับ ให้ เอฟ ซี ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับ มาเบิ่งอีกแนวทางหนึ่งครับ รางวัลที่ห้าครับ ใบตรวจครับ เขาดีครับ ในช่องนี้ครับ ให้เอาเลขหาครับ เป็นเลขเด่นครับ มีหาสี่ครับ กับหาหกครับ หาสามที่จะเป็นหาแปด เด่นเด่นสุดมีหาสี่กับหาหกครับ ให้ เอฟ ซี ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ อีกรูปแบบหนึ่งแนวทางหนึ่งครับ ว่าจะเข้าเดินดีบ่ครับ งวดที่แล้วเข้าครับ มาตรงนี้ครับ มาห้าแปดแล้วผมว่าบ่น่ามาอีกห้าแปดจะเป็นห้าสี่หรือห้าหกครับ มาเบิ่งอีกตรงหนึ่งครับ ของรางวัลที่สี่ครับ เด่นสุดครับ คือเก้าครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ให้สุดคือเก้าสามครับ นี่ตัวหนึ่งครับที่ชอบออกครับ ส่วนมากเลขล่างครับออกตรงนี้ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ มีเขามีหลุด ให้ เอฟ ซี ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ มาเบิ่งหลังปกครับ หลังปกเงินล้านครับ เศรษฐีให้สี่ครับ เซียนเศรษฐีมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ส่วนอาจารย์วัดสิงห์มีสองสาม สองหก สองสี่ สองห้าครับ ชุดสิบสองเงินล้าน มีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก เด็กเด่นมีสอง มีสาม มีสี่ครับ ไปตรวจม่วง ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ที่เข้ามารับชม มาเทียบกันเบิ่งครับ นี่คืองวดที่แล้วครับ หกสองครับ งวดนี้จะมาอีกบ่ครับ ให้เอาหาเป็นเลขเด่นครับ ส่วนงวดที่แล้วครับ เจ็ดสามสามเจ็ดครับ งวดนี้มีเก้าสี่เก้าห้าหรือจะเป็นเก้าสามครับ ให้ เอฟ ซี ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ